สัตย์ไม่จริงใจ ไม่จริงจังในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปไปมามากับกับกับความสัมพันธ์นี้ แต่ก็มีอาการหึงหวง หึงหวงทำไมก็ไม่รู้นะ ในเมื่อตัวเองก็เป็นคนที่ ไม่ได้จริงจังนะ แต่ก็ไม่ยอมปล่อยกันนะ ใบสุดท้ายนะคะ แล้วเราจะไปดูว่า ไพ่อยากจะแนะนำให้คุณทำอะไร ถ้าคุณตกเป็นคนที่ถูกกระทำในความสัมพันธ์นี้นะ The Emperor ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์นี้พังลง หรืออาจจะเงียบหายจากกันไป หรือไม่ทำอะไร หรือขัดแย้งกัน แล้วไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นเกิดจากการเป็น Emperor นี่แหละ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาที่ไม่ยอมลดอีโก้ ไม่ยอมลดกำแพงในใจลงมาพูดคุยกันเจรจากันดีๆ แล้วก็ เข้าใจอะไรกันแบบมันเป็นปัญหาที่เรื้อรังอะแต่ก็ไม่มีใครยอมที่จะแก้เลย เขาก็ว่าเขาไม่ผิด คุณก็ว่าคุณไม่ผิด แต่มีหนึ่งคนในที่นี้แหละที่ผิดนะคะ ตามหน้าไพ่ ผิดในกรณีที่ไปทำอะไรลับหลังอีกคนหนึ่งนะคะ ผิดที่ไปดึงใครอีกคนเข้ามาในความสัมพันธ์ นายถือดาบเห็นไหม อืม เดี๋ยวเร็วๆนี้คุณอาจจะได้รู้ความจริง หรือคุณอาจจะรู้ความจริงแล้วก็ได้ แต่เขาจะส่งข่าวหรือติดต่อมา หรือเขาจะได้ข่าว หรือคุณจะได้ข่าวเขา ถ้าเขาไม่ติดต่อมาแสดงว่าคุณอาจจะไปรับรู้ข่าวสารอะไรเกี่ยวกับเขาบางอย่างในโลกออนไลน์เห็นไหม อีโก้มันขึ้นชัดเจน คุณสองคนไม่ได้ลดลง รักกันแต่ไม่ลดอีโก้ลง ไม่วางอีโก้ลงก็ เลยไม่ได้คุยกัน ก็เลยห่างเหินกัน แล้วก็ อาจจะเป็นไปได้ว่าอนาคตคุณอาจและเขาอาจจะไม่สามารถไปต่อกันได้ เพราะว่าคุณไม่วางอีโก้ลง แล้วก็ไม่พูดความจริง ไม่เปิดใจคุยกัน ไม่เคลียร์ ไพ่ก็จะแนะนำให้คุณลดอีโก้นะคะ ลดอีโก้นั่นแหละ หกโมงสิบห้าแป๊บนึงนะ Eight of เนี่ยเห็นไหม มีคนใดคนหนึ่งเนี่ยพูดชวนพูดชวนคุย ตลอดเวลาเลย แล้วอยากพูดอยากคุย อยากเคลียร์ อยากให้ชัดเจนนะคะ แปดไม้เนาะ